เสร็จแล้วป้าแหม่มถ่ายผมหน่อยนะ
ดีมากเจ้า
โอ้ไม่เต็ม
แล้วทำทำเสียงให้ได้เร็ว
ทำเสียง
เล่นอีกแล้ว
มาเก็บแล้วแม่เก็บแล้ว
เยี่ยม
โอ้ นัดแม่มาดูเนี่ยเข้ามาดู
อัพอ่ะ เออ
แล้วตอนขึ้นเลย มันมันขึ้นแบบนี้เลยจ้ะแล้วมันก็จบเลย
ใช่แต่จบอ่ะแต่จบอ่ะดูดิมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
คิดว่าขึ้นเหมือนเดิม ไม่คิดว่ามันจบเหมือนเดิม
อ่ะดูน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 ะตอนจบใช่ไหมตอนขึ้นมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ตอนลงดูนะมันก็จะเป็นอย่างนี้ลงลงพอมันโดน ปั้งมันจะทำไงต่อมันก็ต้อง แบ่งกล้ามได้ไหม ไหนจ้าลองทำเบ่งกล้ามให้ดูหน่อยดิ
ก็จะไม่มีกล้าม
จบแบบเบ่งกล้ามอ่ะจบแบบเบ่งกล้ามอ่ะปั้ง อ่า
ไม่มีกล้าม
เอาดิ ลองดูนะ
แต่เข้ามาในห้อง
สักลูกดิ ฝืนตัวเองให้ได้นะ เออ
โอ้สุดยอดมาก
สวยกว่าเดิมด้วย
ขออีกลูกหนึ่ง
โดนก็ง่ายด้วย
ขออีกลูกหนึ่ง
เบ่งให้ได้นะ ถ้าตั้งคุณจะถึงเป็นสวิงที่จบสมบูรณ์ตั้งมือขึ้นอีกนิดนึงยืนไม่สวยเห็นป่ะมือไม่สวยถูกต้องนั่นแหละ เออขวา
โอ้ thank you
ขาขวาดีลงตั้งมือขึ้นมา
พ่อลูกใครอ่ะ
ยกอีกแล้วว่า
อย่าอย่า
เหนื่อยแล้วอ่ะ
อ่ะ
ไอ้อันนู้นครับอันนู้นครับสองคนละสอง
ลากหน่อย อันนี้ลากหน่อยอ่ะ
ตั้งมือขึ้น ไป
เยี่ยม
แรงมันไปไหน แรงนี่ดิ เจ๋ง ตั้งศอกให้ได้ด้วย ขาขวา
เยี่ยม น้องจอมนะคะ ฝึก
จังหวะนึงก่อน แขนซ้ายตั้งขึ้น อ่าลาลากขึ้นนะอย่ายกนะบิดไปดี แค่นั้นน่ะ
เยี่ยม thank you ค่ะ